วันนี้จะมาพูดถึงหุ้นตัวหนึ่งที่ราคาเนี่ยมักจะพุ่งขึ้นเวลาที่มีคนตายเยอะ อย่างเช่นช่วงที่มีโรคระบาดหรือว่าช่วงโควิดที่มีคนตายเยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยแย่ หุ้นตัวอื่นเนี่ยราคาตกกันยับ แต่หุ้นตัวเนี้ยราคาพุ่งขึ้นซะงั้น แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมาสรุปให้ฟังกันด้วยว่าถ้าซื้อหุ้นตัวเนี้ยเราจะได้ดอกเบี้ยปันผลเนี่ยปีละเท่าไหร่ แล้วถ้าในช่วงที่มีคนตายเยอะๆเนี่ยเราจะได้กำไรแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปหยิบชุดสูทมาใส่ให้ทุกคนเนี่ยเป็นนักลงทุน แล้วมาดูกันว่าหุ้นตัวเนี้ยน่าซื้อสะสมไว้ไหม ก่อนอื่นเลยพูดถึงเรื่องหุ้นเนี่ยมันมี เอ ไอ ตัวใหม่เนี่ยที่คอยช่วยเราวิเคราะห์เรื่องหุ้นมานะ ชื่อว่า Minara เป็น เอ ไอ ที่เขาบอกว่าเปรียบเสมือน ซี เอฟ โอ ส่วนตัวของคุณเลย ก็คือเสี่ยวหยูส่วนตัวของเรานั่นเอง จะคอยช่วยเราเนี่ยวิเคราะห์การลงทุนแบบมืออาชีพ search หาข้อมูลจากในเว็บในโซเชียลในแหล่งต่างๆ มาสรุปให้เราได้ แล้วนอกจากนี้เขาก็ยังสามารถ prompt to agent สั่งด้วยภาษาธรรมดาเนี่ยให้ระบบลงมือทำซื้อขายให้เราได้ทันทีเลยอายกตัวอย่างเช่นพวกเหรียญคริปโตเนี่ยผมถามว่าตอนเนี้ยอันไหนน่าสนใจบ้างใน Solana เขาก็หามาให้เลยว่ามีเหรียญที่ชื่อ Boss เนี่ยน่าสนใจ แล้วผมมีเงินอยู่ใน wallet เนี่ยสิบดอลผมก็บอกให้เขาเนี่ยซื้อมาซิเอาเงินห้าดอลเนี่ยไปซื้อมาแล้วรอขายตอนที่เหรียญ Boss เนี่ยราคาพุ่ง เขาก็แนะนำมาว่าราคามันพุ่งขึ้นมาเยอะแล้ว ลองพิจารณาให้มันย่อลงก่อน ก็จัดไปงั้นรอย่อก่อนแล้วค่อยเข้าซื้อ Minara เนี่ยก็จะเขียนโค้ดรอทำตามคำสั่งให้เราเลย เหมือนว่าแบบคอยเฝ้ากราฟให้เราเลยอะแล้วถ้ากราฟลงมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็จะเข้าซื้อให้เลย แบบนี้คือดีมาก เราอาจจะสั่งเขาว่าให้ติดตาม meme coin ที่มาแรงแล้วค่อยส่งเมลบอกเราทุกๆ เก้าโมงอย่างนี้ก็ได้ นี่ไม่ใช่แค่ เอ ไอ ให้ข้อมูล แต่มันคือ เอ ไอ ที่ลงมือทำให้เราได้ด้วย เหมือนกับว่าเราเป็น ซี อี โอ อ่ะแล้วมี ซี เอฟ โอ เป็นของตัวเอง ใครสนใจเนี่ยก็ไปเข้าร่วม Waitinglist กันได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป นี่ดูสโลแกนเขาก็คือ เอ ไอ ผู้ช่วยเรื่องการเงินเคียงข้างคุณมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงิน โอเค วันนี้นะเราจะมาพูดถึงหุ้น เอส ซี ไอ หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ Service Corporation International แปลตรงตัวได้ว่าบริษัทให้บริการระหว่างประเทศ แต่ว่าประเทศที่เขาหมายถึงเนี่ยหมายถึงประเทศสวรรค์นะ ธุรกิจของเขาเนี่ยคือรับจ็อบตั้งแต่คุณเนี่ยเสียชีวิต จัดพิธี ส่งขึ้นสวรรค์หรือว่าฝังงานศพ คือเหมือนเป็น one stop service ของความตาย เขามีสถานที่สำหรับจัดงานศพกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่ง สุสานกว่า สี่ร้อย แห่งกระจายทั่วอเมริกาและแคนาดา เรียกได้ว่าถ้าคุณเนี่ยอยู่ที่อเมริกาแล้วเสียชีวิตเนี่ยมีโอกาสมากที่งานศพของคุณเนี่ยจะต้องผ่านมือพวกเขา แล้วก่อนที่จะไปดูว่าเอฟเฟกของหุ้นเนี่ยมันดีแค่ไหนถ้าเราซื้อติดตัวไว้เนี่ยมาฟังประวัติกันก่อนจะได้รู้ลึกและตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหุ้นนี้ดีไหม จะสรุปให้ฟังแบบสั้นๆนะในปี หนึ่งเก้าหกสองเนี่ยมีชายคนหนึ่งชื่อว่าโรเบิร์ตวอลทริปเป็นรุ่นที่ สาม ของตระกูลนักจัดงานศพในเมืองฮูสตัน เขาเกิดไอเดียบรรเจิดเหมือนกับสันติที่ว่าถ้าเก้าอี้ทุกตัวเป็นของผมเฮียก็ต้องมาซื้อกับผม อันนี้ก็เหมือนกัน เขาเนี่ยกว้านซื้อบ้านจัดงานศพเจ้าเล็กๆมาเป็นของเขาทั้งหมด ทุกคนที่อยากจะจัดงานศพจะได้ต้องมาง้อเขาคนเดียว กลยุทธ์ของเขาคือซื้อแม่งทุกเจ้า แล้วก็ทำต้นทุนเนี่ยให้ถูกลง สรุปกำไรพุ่ง ปี หนึ่งเก้าหกเก้า ก็ได้เข้าตลาดหุ้นทันที จากนั้นก็ขยายสาขาต่อเรื่อยๆ ไล่ซื้อแม่งทุกเจ้า จนเขาเนี่ยกลายเป็นธุรกิจจัดงานศพเบอร์หนึ่งของอเมริกา โอเค ทีนี้มาดูช่วงที่หุ้น เอส ซี ไอ เนี่ยพุ่งแรงกันมั่ง ยุคโควิดเนี่ย สองพัน ยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยหุ้นตัวอื่นเนี่ยอาจจะเจ๊งยับเพราะว่าเศรษฐกิจหยุดชะงัก แต่ว่าหุ้น เอส ซี ไอ เนี่ยพุ่งขึ้นเพราะว่ามีคนตายเยอะแล้วก็มาใช้บริการเยอะขึ้นช่วงโควิดเนี่ยเขามีแพ็กเกจจัดงานศพแบบออนไลน์จัดพิธีกลางแจ้งคนก็ยังใช้บริการเพราะมันเป็นเรื่องจำเป็นพอรายได้โตกำไรพุ่งเนี่ยหุ้นก็ขึ้นจาก สี่สิบห้า เหรียญเนี่ยไป หกสิบเจ็ด เหรียญในปีเดียวแล้วพอโควิดจบเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหุ้นก็ยังพุ่งต่อเพราะว่ามีคนแก่เยอะแล้วก็เสียชีวิตกันเยอะทำให้หุ้นเนี่ยพุ่งขึ้นไปอีกเป็น แปดสิบแปด เหรียญคือใครซื้อไว้ตอนก่อนโควิดเนี่ยกำไรเกือบ สอง เท่าแล้วนะแล้วนอกจากกำไรที่จะได้เวลาหุ้นขึ้นแล้วเนี่ยแค่ถือหุ้นนี้ไว้เฉยๆเนี่ยซื้อติดพอร์ตไว้เฉยๆหุ้นเขาก็จะจ่ายปันผลเป็นดอกเบี้ยให้เรื่อยๆอีกด้วยแล้วจ่ายปันผลเพิ่มทุกปีมา สิบ กว่าปีแล้วถ้าเปรียบเป็นดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยก็คือเหมือนฝากแล้วได้ดอกประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสรุปง่ายๆคือถ้าเราถือหุ้นนี้มา สิบ ปีเนี่ยผลตอบแทนรวมปันผลเนี่ยเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถือมา ห้า ปีเนี่ยก็ได้ราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมปันผลส่วน หนึ่ง ปีล่าสุดเนี่ยโตมา แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่หวือหวามากแต่ว่านิ่งแล้วก็ safe ปลอดภัยเป็นธุรกิจที่เรียกว่า defensive นะก็คือเศรษฐกิจจะดีหรือแย่นะคนก็ยังต้องใช้บริการกันแล้วก็เทรนด์สังคมผู้สูงอายุเนี่ยก็กำลังมานะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าแบบมันก็คงไม่เจ๊งในเร็วๆนี้หรอกอาจจะซื้อหุ้นเก็บไว้ถือไว้สักห้าปีแล้วค่อยขายทิ้งตอนที่เรารู้สึกว่าแบบเทรนด์สังคมผู้สูงอายุเริ่มน้อยลงแล้วเริ่มมีแต่วัยรุ่นแล้วก็ได้ไอสัตว์เดี๋ยวหาว่ากูแช่งคนแก่อีกก็วิเคราะห์กันตามข้อมูลกันไปอ่ะแล้วพอฟังกันมาถึงตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วตอนนี้เนี่ยหุ้นเนี่ยยังน่าซื้ออยู่ไหมซื้อเลยดีไหมเนี่ยตอนเนี้ยผมอาจจะไม่ใช่เซียนหุ้นหรือผู้เชี่ยวชาญที่จะติดตามข่าวสารข้อมูลปัจจุบันของหุ้นตัวนี้มาให้ทุกคนได้แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องห่วงเราได้มี Minara เอ ไอ ที่เสมือนเป็น ซี เอฟ โอ ของเราเชี่ยวชาญเรื่องการเงินและหุ้นจะมาช่วยเราเอง โอเคผมก็พิมพ์ถามไปง่ายๆเลยนะว่าตอนนี้หุ้น เอส ซี ไอ เนี่ยน่าซื้อไหมเขาก็ไป research ข้อมูลปัจจุบันจากหลายๆที่มารวมถึงพวกเอกสารงบการเงินของไอ้หุ้น เอส ซี ไอ ตัวเนี้ยแล้วเห็นไหมว่าเราไม่ต้องคอยส่งรูปกราฟปัจจุบันไปให้เขาดูแล้วนะเพราะว่า Minara เนี่ยสามารถดึงข้อมูลกราฟเนี่ยจาก TradingView เนี่ยเห็นปะข้อมูลกราฟ เอส ซี ไอ เนี่ยดึงมาให้เราดูได้ตอนนี้เลยแล้วเขาก็วิเคราะห์จากกราฟปัจจุบันสดๆเลยบรรทัดสุดท้ายเขาก็สรุปมาประมาณนี้นะว่าซื้อเลยเนี่ยก็โอเคแต่ว่ารอก่อนเนี่ยจะดีกว่าให้ราคาเนี่ยมันลงมาอีกนิดนึงก่อนหรือไม่ก็รอให้ไตรมาสที่สามเนี่ยประกาศผลกำไรก่อนว่าผลประกอบการเนี่ยดีไหมผมว่า เอ ไอ ตัวเนี้ยถือว่าจบอยู่นะใครที่อ่านงบการเงินไม่เป็นอ่านเทคนิคอลกราฟไม่เป็นน่ะลองมาถาม Minara ดูกันได้ราวกับแบบมีเซียนหุ้นอยู่ข้างๆตัวเลยสรุปแล้วเอฟเฟกต์ของหุ้นตัวนี้ก็คือช่วงที่มีคนตายเยอะๆเนี่ยมีคนมาใช้บริการเยอะกำไรก็จะดีหุ้นก็จะขึ้นเป็นไงกันบ้างฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนอยากจะซื้อหุ้นนี้ติดตัวกันไว้บ้างไหมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้หรือว่าถ้าใครที่ชอบคลิปแนวเล่าหุ้นปั่นๆหุ้นที่มีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยก็กดติดตามไว้เพราะคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะเอาหุ้นแปลกๆหุ้นที่มีเอฟเฟกต์เทพๆเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วก็ เอ ไอ Minara เนี่ยใครสนใจก็ไปจอย Waitinglist กันได้เลยนะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป